นะวันนี้คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีคลัง วันนี้ไปปาฐกถาหัวข้อ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบหก ปรับเปลี่ยนไปต่อ นะก็มีการขึ้นกล่าวปาฐกถาบรรยากาศเศรษฐกิจที่ผ่านมาถ้าเราไม่ทำอะไรเลย
คนเดียว
เศรษฐกิจพินาศแน่นอน
ความเหลื่อมล้ำ
แต่ตอนนี้
อันนี้คือ
เริ่มมีความคึกคัก
พลังภายในประเทศ
ดัชนีผู้บริโภคกลับมารัฐบาลเปลี่ยนมุมคิดในการกระตุ้นระยะสั้นเติบโตระยะยาวและต้องกระจายตัวใช้ดิจิตอลมากขึ้นจึงเกิดคนละครึ่ง plus
ช้อปปิ้งไปพลังภายในประเทศวันนี้บรรยากาศก่อนที่จะเริ่มทำนโยบายเนี่ยเราคงจะเห็นการ เติบโตเศรษฐกิจภาพของตลาดไปเดินช้อปปิ้งไปที่ไหนเนี่ยมันจะไม่คึกคักเลย แล้วก็ทุกอย่างก็อ่อนตัวมีแต่คนบ่นวันนี้ถ้าไปดูสิ่งที่ท่านเห็นคือการเปลี่ยนของ sentiment ดัชนีผู้บริโภคเริ่มกลับมาดีขึ้น สิ่งที่เราทำคือเราเปลี่ยนมุมคิดว่าเราต้องทำยังไงให้ หนึ่งคือฟื้นเศรษฐกิจระยะสั้นให้ได้ไม่ให้มันติดลบ สองคือ ทำยังไงให้มันไม่ใช่แค่ฟื้นสั้นอย่างเดียว แต่ให้มัน โตในระยะยาวได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย กระตุ้นสั้นแล้วมันได้ผลยาว ผลในเชิงขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วก็ให้มันกระจายตัวคือกระจายไปทั้งประเทศ พลังภายใน
นอกจากนี้ยังบอกว่าการเพิ่มทักษะเนี่ยเพราะอะไรจึงต้องให้แรงจูงใจเขาเพราะมันมีข้อมูลที่เห็นชัดว่าพอค้าขายผ่านแพลตฟอร์ม food delivery รายได้เพิ่มขึ้นสี่เท่า ไรเดอร์ก็ มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยสิบห้าเท่า การกระตุ้นจึงต้องผลักดันให้เข้าไปสู่แพลตฟอร์มในการซื้อขายแล้วก็มีการจัดส่งได้ด้วย แล้วก็พัฒนาโดยตรงก็มีออมสินกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเรื่องบัญชีเรื่องการตั้งราคาเรื่องการค้าขายดิจิทัล ทั้งหมดนี้เป็นการเพิ่มความสามารถของพ่อค้าแม่ขาย มันจึงเป็นการกระตุ้นได้ผลระยะสั้นแล้วเกิดประโยชน์ระยะยาวต่อไปด้วยนี่คือคนละครึ่ง plus แล้วนอกจากนี้ยังทำเรื่องอื่นเช่นเรื่องแก้ปัญหาหนี้ปิดหนี้ไวไปต่อได้อันนี้คือสิ่งที่กำลังทำเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการ Quick Big Win แล้ว คนละครึ่ง plus อัปเดต Up Skill Reskill เนี่ย คาดหมายว่ายังไงนะไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากรัฐมนตรีคลัง
Reskill ภายในสี่เดือนตั้ง target ไว้ หนึ่งแสน คน อิเล็กทรอนิกส์ food processing ทั้งหลายเนี่ย แล้วจับมือกับมหาวิทยาลัยแล้วไปตามภูมิภาคด้วย อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพื่ออัปเกรดคนไทยให้ไปต่อได้ ผมเชื่อครับว่า จากการที่วันนี้ มันจะเกิดการไปต่อมันอย่างไงวันนี้หลังจากที่เราฟื้นเศรษฐกิจไตรมาสสี่ขึ้นมาได้ มันไม่ติดลมเราจะไปต่อได้ผมว่าปีหน้าต้องเป็นปีแห่งการลงทุนลงทุนในสองเรื่อง ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ไม่ใช่รอวันนั้นอย่างที่ผมบอกลงทุนเรื่องคน ให้คนไทยเก่งขึ้น ผ่านการ reskill upskill ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราต้องไปนั่งเรียนมหาวิทยาลัย สามสี่ ปีแต่วันนี้ด้วยดิจิทัลด้วย เอ ไอ เราลงเราพัฒนาไปได้ เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนมันจะสามารถไปได้เร็วขึ้นจากการใช้เทคโนโลยีต่างๆนี่คือการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ครั้งใหญ่ ซึ่งมันจะสร้างรากฐานให้ประเทศไทย สองการลงทุน ในโครงสร้างพื้นฐานแบบใหม่ เช่นพลังงานสะอาด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากซึ่งเป็นรากฐานของเรื่องไฟฟ้าที่ทุกคนต้องการกรีนการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่เช่น automation การลงทุนใน เอ ไอ
คืออันหลังเนี่ยไม่ใช่ upskill reskill ในคนละครึ่ง plus นะคนละครึ่ง plus upskill reskill คือพ่อค้าแม่ขายรายย่อย
ค่ะ
แต่ที่ท่านรองนายกพูดนี่ก็คือ upskill reskill นะประชาชนทั่วไป
อืม
เพื่อให้ทันกับยุคสมัย
อ๋อเป็นคนทั่วไปแล้ว
แล้วจะทำปีหน้าเป้าหมายสี่เป้าหมาย
ค่ะ
หนึ่งแสนคน ภายในสี่เดือนจับมือกับมหาวิทยาลัย นะปีหน้านี่เป็นปีการการลงทุนทรัพยากรมนุษย์แล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน โครงสร้างพื้นฐานพลังงานสะอาดโครงสร้างพื้นฐานแบบใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือทิศทางข้างหน้า นะจึงเป็นที่มาของคำว่า เดินหน้า นะให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อ นะที่ผ่านมาถ้าไม่ทำอะไรมีปัญหาแน่แต่ที่เปลี่ยนมุมคิดแล้วกระตุ้นเนี่ยก็เพื่อให้นโยบายนี้ขับเคลื่อนประเทศได้ไปต่อ อันนี้คือรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง